ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผม ก็สวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มาเบิ่งบั้งไฟในกันครับพี่น้อง ที่อยู่ในฐานตอนนี้นี่เป็นทีมงานก้องฟ้าครับพี่น้อง เป็นทีมงานก้องฟ้าเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าทีมงานก้องฟ้ามื้อนี้สิขึ้นดีบ่ครับ ลำโตงามบ่ครับพี่น้อง ขึ้นดีบ่ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้เนาะ มาเบิ่งบั้งไฟด้วยกันครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟอยู่ทุ่งเศรษฐีครับพี่น้อง อยู่ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศลครับพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษของเฮาเนาะ มื้อนี้ผมเองมาสนามหนองอึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ทีมงานก้องฟ้าสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง
ก้องฟ้านะครับ
เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานเป็นทีมงานจวดครับพี่น้อง ทีมงานจวดเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าทีมงานก้องฟ้าสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง
ถือว่าเครื่องราคา
ผมเองบ่าวเชียงคานก็เป็นทีมงานจวดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานเนาะ
คือกันครับ
ตอนนี้ทีมงานเพิ่นกำลังมัดตกแต่งบั้งไฟอยู่ครับพี่น้อง อยู่ในฐาน เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง เฮาก็รอเบิ่งเนาะ
ทางทีมงานรออยู่นะครับ ทางทีมงานรออยู่
ก้องฟ้า
มาเด้อ จะได้บ่เสียเวลานะครับ
ทีมงานก้องฟ้า ภาษาบั้งไฟเป็น 30 60 ครับพี่น้อง ก้องฟ้าเนาะ 30 60 เอา เฮาก็มาลุ้นด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ตอนนี้ราคาอยู่ 30 60 ครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าก้องฟ้าจะขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง ทีมงานนี่เนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งด้วยกันครับ 34 60 34 60
30 60 ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ ขอทีมงานก้องฟ้าจงโชคดี
ท้องฟ้า ทีมงานท้องฟ้า
สอง หนึ่ง ไป โอ้ ตึง ตึงแล้ว
คาบควันลงอีกต่างหากครับพี่น้อง
พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ
อ้าว ไปหอดขี้ดินเปิ๊ก
จับครับดีที่แล้ว เดินด้วย ด้วย จับบ่เนาะที่
จวด ฮอดขี้ดินกึก ฮอดขี้ดินกึก เปิ๊ก ฮอดดินปั๊บเลย
อ่ะ ไปทางคณะกรรมการหมู่บ้านไปเบิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยว
ฮอดขี้ดินปั๊บ 57 วินาที ยังควันกุ้มอยู่ 57
อ่ะ เบิ่ง ส่ง